ของเล่นเม่นแคระมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ เริ่มด้วยแกนทิชชู่หรือว่าท่อมุด น้องเม่นส่วนใหญ่ชอบหาที่มุดแบบนี้ มุดแกน มุดท่อนะคะ ไปแล้ว นี่ก็จะเป็นของเล่นที่หาง่ายที่สุด โอ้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 ออกได้ไหมเนี่ย โอเค อันต่อมาไม้ตกแมว เม่นก็เล่นได้นะ เม่นบางตัวเนี่ยชอบไล่ตามไม้พวกนี้มากๆนะฮะ มันจะแบบกระยุกกระยุยกระยุกกระยุยอย่างนี้นะ อย่างต่อไปคือสะพานไม้แบบนี้นะคะ สะพานนี้ก็เป็นของเล่นของหนูกับกระต่ายนะคะ เอามาเล่นร่วมกันได้น้องบางตัวก็ชอบข้ามไปข้ามมา เพราะว่ามันแบบ
เหมือนเป็นชิงช้าเลย
เหมือนเป็นชิงช้านะฮะ ต่อมาสไลเดอร์จริงๆแล้วนี่เป็นของหนูแฮมสเตอร์นะคะ แต่จริงๆเม่นตัวเล็กก็เล่นได้เหมือนกัน อันต่อมาลูกบอลกุ้งกลิ้งนะคะ เราควรจะเลือกลูกบอลที่มีรูตรงกลางเพื่อที่จะใส่หนอนหรือรางวัลเข้าไปข้างในเพื่อเวลาน้องหาหนอนจะได้กลิ้งได้ ฝึกทักษะการหาของด้วยค่ะ อันต่อมาที่สำคัญนะคะก็คือจักรวิ่งเม่นแคระนะคะ น้องเม่นทุกตัวเนี่ยสัญชาตญาณคือเป็นนักวิ่ง ควรมีไว้มากๆเลย อาจจะไม่ใช่รุ่นนี้ก็ได้เป็นรุ่นอื่นๆก็ได้ น้องตัวนี้จะยังเล็กอยู่นะคะ จากแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นเม่นที่น้ำหนัก 200 กรัมขึ้นไปถึงจะวิ่งดี อันสุดท้ายลูกบอลวิ่ง เราจะสามารถใส่น้องเม่นเข้าไปข้างใน และให้น้องเม่นเขาวิ่งได้ แต่อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของคนเลี้ยงนะคะ และนี่ก็คือของเล่นเม่นแคระทั้งหมดที่เราสามารถหามาให้น้องเม่นเล่นได้นะคะ ตามนี้เลย ใครลองแล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะว่าน้องๆของเพื่อนๆที่บ้านชอบเล่นอันไหน